สวัสดีครับทุกคน ผม Angel Okano Channel ครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านน้ำแข็งใสริมทะเลนะครับ นี่ก็คือร้านน้ำแข็งใสคุณชายครับ เป็นร้านน้ำแข็งใสที่ดีที่สุดในเกม Schoolgirl Simulator แห่งนี้ครับ อยากรู้ว่าผมจะขายดียังไง มารับชมกันได้เลยครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของทุกคนครับ ที่ทุกคนมาเที่ยวทะเลแห่งนี้ครับ ผมได้มีโอกาสที่จะมาขายน้ำแข็งใสให้กับทุกคน ที่ริมทะเลแห่งนี้ครับ ดูนั่นสิ มากันเต็มเลย โอ้เริ่มมาแล้ว
ผมขอน้ำแข็งใสสีฟ้าครับ
จัดไป โอ้มาอีกแล้ว
หนูขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ
จัดไปเลยครับตอนนี้ก็ขายได้เพียงแค่2คนเองครับ
เราขอน้ำแข็งใสสีเขียวค่ะ
จัดไป
น้ำแข็งใสสีเขียวเหมือนกันค่ะ
จัดไปเลยครับ ทานกันให้อร่อยนะครับ
เราขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ
จัดไป โอ้ยฝนตกลงมาแล้วจะได้ขายไหมเนี่ย
ได้กินสิคะ เราขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ
จัดไปครับ โอ้ฝนหยุดแล้ว ขายต่อได้ สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
ผมขอน้ำแข็งใสสีเหลืองครับ
จัดไปเลยครับ
หนูขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ สวัสดีท่าท่ารับอะไรเหรอ
หนูขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปครับ
น้ำแข็งใสสีแดงเหมือนกันค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ
จัดไป โอ้มาแล้ว
น้ำแข็งใสสีฟ้าเหมือนกันค่ะ
จัดไปเลยครับ
หนูขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไป
ครับผมขอน้ำแข็งใสสีเหลืองครับ
จัดไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูขอน้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ
จัดไปเลยครับ
หนูขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ น้ำแข็งใสนี่ขายดีจริงๆ โอ้ครูมาอีกแล้ว
ครูขอน้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ
หนูขอน้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ
จัดไปเลยครับที่รัก
น้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีเหลืองเหมือนกันค่ะ
จัดไป
น้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีฟ้าครับ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ
จัดไปเลยครับ โอ้ขายดีจริงๆ
น้ำแข็งใสสีแดงค่ะ
จัดไป
น้ำแข็งใสสีเหลืองค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีฟ้าค่ะ
จัดไปเลยครับ
น้ำแข็งใสสีฟ้าครับ
จัดไปเลยครับ แค่วันแรกของการทำงานก็ขายดีขนาดนี้ครับ ถ้าอยากจะให้ขายดีอีก ก็ต้องกลับมาเจอกับผม Angel Okano Channel ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ